ครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาชม นี่เลยครับมะยมโอ้โหดู ต้นที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะป๊าด ดูครับ ดูกิ่งนี้ก่อนนะ ความอลัง โอ้ดู ดูครับ เออ ดูครับ ดกมากนะเดี๋ยวไปดูอีกกิ่งนึงนะมุมกว้างนะ โอ้ดู เยอะจริงๆนะ เดี๋ยวพาไปดู ด้านที่มีนกเขาไข่อยู่นะ นี่น้องนกน้องนกก็อยู่นี่ น้องนกเขาก็อยู่นี่นะ พยายามจะไม่ไปรบกวนเขานะ ดกมากนะ โอ้ดกจริงๆครับเอามาฝากเพื่อนๆนะ คิดถึงก็น้ำพริกพริกเกลือนะโอ้ยใครง่วงๆอยู่ก็จะหายง่วงเลยนะ